รีวิวหนัง While You Were Sleeping เธอหลับเขาร้าย อย่าโดนหน้าหนังหลอกเพราะหนังดีเกินความคาดหมาย ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวของสองสามีภรรยาจุนซอกที่เป็นนักเขียนและดองฮีที่เป็นครูสอนศิลปะวันหนึ่งนะครับดองฮีนะครับก็ต้องเผชิญกับภาวะสูญเสียความทรงจำบางส่วนแบบชั่วขณะจากอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดในขณะที่ดองฮีนะครับพยายามฟื้นความทรงจำอีกครั้งโดยที่มีสามีแสนดีดูแลอยู่เคียงข้างในบางขณะนะครับเธอก็สัมผัสบรรยากาศแปลกๆจากสามีได้เหมือนเขานะครับมีความลับบางอย่างวันหนึ่งนะครับผมจุนซอกเนี่ยได้ออกเดินทางเพื่อเตรียมตัวเขียนหนังสือเล่มใหม่และได้ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิตและนั่นนะครับก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวปริศนาของคนรักที่เธอนะครับไม่เคยรู้มาก่อนความลับของโลกอีกใบที่เขาได้ซ่อนไว้มันคืออะไรก็ต้องตามไปดูกันครับหลังจากที่ผมนะครับได้ไปดูรอบสื่อมานะครับผมโดยองก์แรกของหนังนะครับเปิดมาก็เริ่มเลยครับผมตัวหนังนะครับจะไม่ได้เล่าตรงๆให้คนดูอย่างเราเนี่ยเข้าใจเต็มๆนะครับแต่จะเล่าเรื่องสลับกับอดีตเริ่มตั้งแต่สองสามีภรรยารู้จักกันยังไงเมื่อก่อนรักกันแค่ไหนปัจจุบันนะครับผมเหมือนจะรักกันดีมีความสุขแต่ก็มีบรรยากาศที่ไม่ชอบมาพากลสมกับที่บอกว่าเป็นหนัง thriller นะครับผมหนังที่มันทำให้เราเนี่ยหวาดระแวงในตัวจุนซอกที่เป็นสามีตลอดเวลาเพราะเขานะครับผมมีโลกอีกใบโดยที่แม่สามีเนี่ยก็รู้เห็นด้วยพอหลังจากที่จุนซอกนะครับประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเนี่ยก็ยิ่งเข้มข้นเข้าไปนะครับพอลุ้นไปอีกตับว่าด็อกฮีเนี่ยจะตามหาความจริงเจอไหมความลับที่จุนซอกซ่อนไว้เนี่ยคืออะไรกันแน่หนังครับพลิกแพลงไปมานะครับผมจนไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยทำคนดูเนี่ยหลงทางไปไกลมากและช่วงท้ายๆนะครับผมก็คลายปมได้แยบยลมากแทบจะเรียกได้ว่าหักมุมเลยทีเดียวล่ะครับผมด้านนักแสดงนะครับผมต้องบอกเลยว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ดูผลงานของอีมูซังและซูจายอนสักเท่าไหร่นะครับแต่พอได้มาดูเนี่ยก็ถือว่าทึ่งกับการแสดงของทั้งสองคนนี้เลยครับผมโดยเฉพาะซูจาฮยอนนะครับพลังการแสดงของเขาเนี่ยสุดยอดมากๆและจุดหนึ่งของหนังเรื่องนี้นะครับผมที่หักคะแนนนะครับก็คือหนังนะครับผมมีส่วนของความ cliché นิดหน่อยที่เหลือนะครับคือดีเลยครับผมและบอกเลยครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอย่าโดนหน้าหนังหลอกนะครับผมเพราะว่าหนังนะครับมันดีกว่าที่คิดกับ While You Were Sleeping เธอหลับเขาร้ายที่จะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์วันที่เก้าพฤษภาคมนี้นะครับผมอย่าพลาดรับชมกันนะครับ
Laalope ดูทุกเรื่อง